สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้โรสนะ <laughs> จะพามายำวุ้นเส้นแบบง่ายๆได้กินไวๆเดี๋ยวเราไปทำกันเลยจ้า เราจะมายำวุ้นเส้นกันเนาะเดี๋ยวโรสจะพาทำยำวุ้นเส้นแบบง่ายๆเนาะไม่ต้องอะไรมากมายค่ะอันนี้เป็นหมูยอกับหมูสับที่โรสลวกไว้แล้วนะคะไม่ต้องลวกนานนะลวก5 นาทีเนาะ เทลงไปเลยจ้า ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากนะคะทำให้มันง่ายๆไว้ พริกนี้โรสจะทุบแบบหยาบๆนะคะแล้วตัวเองก็กินเผ็ดไม่ได้เนาะลงไปเลยค่ะถ้าใครอยากทุบแบบละเอียดละเอียดก็ทุบลงไปเลยนะจ๊ะ มะนาวจ้ามะนาว3 ลูกเนาะ เปรี้ยวไม่เปรี้ยวก็เติมเอานะคะ บีบใหม่ๆสดๆจ้ะ มันต้องเปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดนึงเนาะเนี่ยค่ะ ลงไปเลยจ้ะ น้ำปลา3 ช้อนก่อนนะเดี๋ยวมันจะเค็ม ถ้ามันไม่พอก็ค่อยเติมเอานะคะ ผงนัวจ้ะผงนัวผงนัวนี่ <coughs> แล้วแต่มักเลยนะคะใส่มากก็นัวมากใส่น้อยก็นัวน้อยนะคะ น้ำตาลนะคะน้ำตาลนี่ เราจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายก็ได้นะคะส่วนรสอ่ะก็คือง่ายๆค่ะปลายช้อนนะคะ แล้วก็ <coughs> ที่ขาดไม่ได้เลย อันนี้ค่ะ <coughs> ขออภัยจ้ะ <coughs> อันนี้เป็น <coughs> กระเทียมจ้ะ <coughs> กระเทียมดองนะคะ คนๆค่ะ รสเป็นคนที่ชอบกินยำที่มีน้ำค่อนข้าง จะเยอะนะคะ แล้วก็ เราใส่วุ้นเส้นเข้าไปเดี๋ยวมันจะอืดอีกเนาะหรือว่าเราจะยำหมูยอกับยำ ต่างๆก็ทำแบบนี้ค่ะแล้วก็ถ้าใส่วุ้นเส้นก็เอาเส้นมาใส่ใส่มาม่าก็เอามาม่ามาใส่แค่เนี้ย แล้วก็ชิมนะคะตามใจตัวเองเลยค่ะ เปรี้ยว แล้วก็ เค็มอีกนิดนึงค่ะ ใส่ช้อนหนึ่ง เนี่ยค่ะ แล้วก็ ถ้าใครนะคะ ชอบรสแบบไหนก็ตามใจเลยนะคะอันนี้เปรี้ยวได้แล้วรสกินเผ็ดไม่ได้ค่ะก็จะทำพริกแค่พอแตกๆเนาะ อันนี้ได้แล้วแล้วก็ เราก็เอาวุ้นเส้นมาใส่ค่ะนี่วุ้นเส้นเราลวกไว้แล้วนะคะห่อน้อยๆจ้ะ อยู่คนเดียวค่ะแต่ว่าพอยำเสร็จแล้วอย่าคิดว่ามันน้อยนะคะห่อน้อยๆเนี่ย เป็นกะละมังนะคะทุกคนเนี่ย ทำง่ายมากค่ะโรสอยู่คนเดียวนะคะ ก็ทำกับข้าวกินทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าโรสเป็นคนทำกับข้าวเร็วนะคะ แล้วก็ทำไวค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ได้กิน นี่ค่ะทุกคนหน้าตาดีมากเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปกินกันจ้า จ้า มากินยำวุ้นเส้นกันค่ะยำวุ้นเส้นแบบง่ายๆ มีอะไรก็ใส่ๆลงไปเนาะโรสเป็นคนที่ทำกับข้าวไวนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆ มีอะไรก็อยู่ในตู้ก็โยนๆลงไปเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะมีแตงกินแก้มนะคะ แล้วก็โรสเป็นคนชอบกินผักเนาะก็กินกันแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่พอก็กัดเอาแบบนี้ได้เลยค่ะ น้ำลายไหลค่ะมาค่ะมาค่ะ อยากกินอะไรก็ทำกินเนาะ คือเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้ก็ทำตามใจปากตัวเองเนาะใครอยากได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ดูนี่ยั่วๆเลยค่ะ แซ่บมาก ว่าไม่เผ็ดเผ็ดนะคะ หมูยอ อยู่ใกล้โรสไม่ต้องกลัวผอมค่ะเพราะโรสทำกับข้าวกินทุกวัน อยู่คนเดียว ก็มีความสุขในการกินได้ค่ะ อยากกินอะไรก็ทำกินนะคะ อร่อยอร่อย อร่อยมากค่ะ ใส่วุ้นเส้นห่อน้อย อย่าคิดว่ามันน้อยนะคะ ล้นกะละมัง ใครอยากใส่ปลาหมึก ใส่กุ้ง ใส่ได้หมดเลยนะคะ อยากกินแบบไหนก็ทำค่ะ กินเผ็ดไม่ได้นะคะ ตัวโรสเองก็จะทำแบบเผ็ดน้อยๆ กินด้วยกันนะคะ เต็มปาก แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวคิดอะไรแล้วจะมาทำให้ดูค่ะ ขอบคุณมากค่ะ